สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจทีเด็ดเต็มตีนนะ วันนี้เนี่ยทางพวกเรานะครับ เอาความรู้มาฝากเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะ ว่าทำไมฟุตบอลเวลาพักครึ่งเวลาแล้วเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนฝั่งอ่าเพื่อนๆพอทราบไหมครับว่าทำไม ถ้ายังไม่ทราบเนี่ยเดี๋ยวทางรายการของเราจะมาเล่าให้ฟังนะ แต่ก่อนเราจะไปฟังกันเนี่ยทุกไลค์ทุก subscribe ของทุกคนมีค่านะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทีเด็ดเต็มตีนด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ intro มา อ่าเรามาไขข้อข้องใจกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเวลาเตะเสร็จครึ่งเวลาแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนฝั่งสลับกันเล่นนะเพื่อนๆพอทราบไหมครับอ่านั่นก็เพื่อจะได้เกิดความเท่าเทียมกันของทั้งสองทีมไง จะได้เกิดความยุติธรรมของทั้งสองฝ่ายเลย และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้คำว่าเท่าเทียมกันเนี่ยมันจะเท่าเทียมกันอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยนะ จุดบกพร่องของพื้นสนามนั่นเอง ที่มันไม่ได้เรียบเนียนเสมอกัน และไม่ได้มีสนามที่สวยหรูเหมือนสนามดังๆในพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปา
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ในหลาย ๆ สนามเนี่ยอาจจะมีหลุมมีบ่อน้ำขังเป็นจุด ๆ นะ และพื้นผิวที่ขรุขระเนี่ยการสลับฝั่งแดนจึงเกิดความยุติธรรมมากที่สุดเลย เพื่อจะได้เป็นการป้องกันการโวยวายหรืออ้างอ่ะนั่นแหละว่าถึงการทีมนั้นได้เปรียบทีมนี้ได้เปรียบที่มันจะเกิดขึ้นในภายหลังนั่นเองครับเพื่อนๆอ่าข้อต่อมานะเกี่ยวกับทิศทางของลมครับมันมีผลอย่างมากเลยนะในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเตะมุม ลูกฟรีคิก ทิศทางของลมเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยในการแข่งขันฟุตบอล การสลับฝั่งถึงเป็นสิ่งที่ยุติธรรมมากที่สุดอีกเช่นกันนะครับ ข้อที่สามนะตำแหน่งของดวงอาทิตย์ที่มีผลต่อกองหลังและประตูเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าทีมที่ถูกแสงแดดแยงตาเนี่ยก็จะเกิดความเสียเปรียบ และส่งผลให้เสียประตูได้ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการสลับฝั่งขึ้นมา แต่สุดท้ายแล้วดวงอาทิตย์นะครับมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆอยู่ดีนั่นแหละเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับผมมันก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรมอ่ะนะมันก็ต้องสลับฝั่งนั่นแหละจะได้ไม่ต้องมาอ้างกันตอนเตะเสร็จเนาะ ข้อที่สี่นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกดดันของทีมที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะเพราะสนามแต่ละที่เนี่ยจะให้แฟนบอลที่อยู่ตรงข้ามกัน และแฟนบอลที่อยู่หลังประตูเนี่ยจะทำการกดดันนักเตะของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับถ้าประตูฝั่งนั้นของกองเชียร์เป็นฝ่ายตรงข้าม ก็จะโดนด่าว่าเสียหายตลอดเวลาเลยทำให้เสียสมาธิ
บ้าเปล่า You fucking idiot, you fucking stupid, you know what I mean? Fuck off.
ไอ้สัส
การสลับฝั่งเนี่ยแต่ละทีมก็จะได้โดนด่าเท่าๆกันนั่นเอง <laughs> ข้อสุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นการเอาใจแฟนบอลทีมตัวเอง ที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะทีมของตัวเอง และสนุกไปกับการแข่งขันนั่นเองครับ สรุปการสลับฝั่งนักเตะเนี่ยเพื่อเพิ่มให้เกิดกับความเท่าเทียมของแต่ละทีม และให้แฟนบอลได้มีอรรถรสในการเชียร์ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ ว่าทำไมกีฬาฟุตบอลเนี่ยถึงต้องทำการสลับฝั่งกันหลังจากที่เตะจบครึ่งแรก ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรที่สงสัย ทางเราทีเด็ดเต็มตีน จะพาไปไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆทุกคนอีกเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับพวกเราทีเด็ดเต็มตีนครับ วันนี้สวัสดีครับ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน